ถ้าพูดถึงราชายังไงก็คือราชาครับ ในงานวัดไร่ขิงราชาปลาหมึกเขาก็มาเหมือนเดิมนี้เขามาหลากหลายเมนูเลยนะครับทั้งแบบหมึกทาโกะเสียบไม้นะครับ
ปี มา
หรือจะเป็นใส่ถ้วยแบบนี้ก็ยังมีหมึกตัวใหญ่ๆไซส์เบ้งๆเสียบไม้แบบนี้มาด้วยจริงๆนะถ้าพูดถึงหมึกทาโกะจะทำให้อร่อยนะครับ
และ ไอ
และให้มันมีความกรึบอยู่ตลอดเวลาเนี่ยร้านนี้เขาทำได้ค่อนข้างดีเลยเชื่อว่าหลาย
ปี
ๆ คนถ้าได้ลองกินหมึกทาโกะกรุบๆร้านนี้แล้วนะจะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงแบบขายราคาได้แบบนี้เรื่องเทคนิคต่างๆ
เนี่ย
ในการทำให้หมึกกรุบหรือทำให้หมึกอร่อยและมีความสดตลอดเวลาเนี่ยพี่บอกเลยยากมากร้านนี้ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังนะครับ
แต่
สุ่มเข้าไปกินเมื่อไหร่ก็อร่อยมีสินค้าใหม่ด้วยนะครับ
ตอนนี้
เป็นหมึกโคตรกรอบทั้งรสชีสและก็หมึกสามรสที่พีคไปกว่านั้นนะครับเขาทำกันใหม่ๆหน้าร้านเลยนะ
อา และ
มาเคลือบมาอบกันให้แบบฉ่ำๆมาครับ รับรองได้กินของใหม่แน่นอน
สำหรับ
พี่นะไม่รออบแล้วครับ ขอชิมก่อนเลย อันแรกจะเป็นสามรสชาติจะมีความหวานและก็เค็มแล้วออกเผ็ดๆหน่อยนะครับรสชาติจะเคลือบอยู่ในทั้งแผ่นแบบนี้เลยนะ
รถ ตัว
ส่วนตัวชีสก็เคลือบมาเหมือนกันความหอมชีสนี่ไม่ต้องกลัวนะครับชีสมาทั้งสวนกัดร้านนะครับ
กัน และพี่
ไม่ต้องบอกก็รู้นะ เส้นหลักแน่นอน